เราก็เลยแบบถ้าเลือกพูดถึงสายสีส้มเนี่ย เราก็ยังคิดว่า CK กับตัวเบมเนี่ยได้เปรียบนะครับ แต่เราชอบ CK ส่วนหนึ่งก็คือที่บอกว่ามันมีต่อไม่ได้สายสีส้มเขาก็ได้งาน สายสีม่วงมาแล้ว2โปรเจกต์
ครับ
ได้งานรางคู่มาแล้ว2โปรเจกต์แต่ใครแบบม้ามืดก็มีเหมือนกัน ซิโก้นะครับ
เอาละครับพี่ดีครับไปปิดท้ายกันที่หุ้นในกลุ่มรับเหมา กลุ่มรับเหมาหลักทรัพย์กรุงศรีจัดอยู่ในประเภทเป็นหุ้นในกลุ่ม anti commodity หรือหุ้นที่น่าจะได้รับประโยชน์จากทิศทางราคาน้ำมันปรับลดลงไหมสำหรับกลุ่มรับเหมาเนี่ยครับพี่เอดีครับ
ก็บวกนะฮะแต่ว่าไม่ได้เยอะอย่างนั้นนะจริงๆจริงๆต้นทุน จากน้ำมันเนี่ยมันประมาณ5 ถึง 10% เท่านั้นนะครับของงาน
ครับ
นะครับต้นทุนหลักจะเป็นปูนจะเป็นเหล็กมากกว่านะตัวนี้ประมาณ 15-20% นะแต่ละตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดเป็นน้ำมันเนี่ยไม่ได้มีประเด็นเท่าไหร่นะต้องไปดูเหล็กกับปูนมากกว่าเหล็กนี่เริ่มลงปูนดันขึ้นนะก็เลยเป็นประเด็นที่ยังกดดันกลุ่มอยู่ถ้าเกิดถามเรื่องต้นทุนนะครับแต่อย่างที่บอกกลุ่มนี้ดูข่าวดูอนาคตเป็นหลักนะครับก็ดูเรื่องงานประมูลเป็นหลักมากกว่า นะฮะ
แล้วอะไรคือที่มาของเลือกอีกครั้งก็ยังเป็นเธอครับเนี่ย
โอ้โหก็เราเจอกันกี่ครั้งก็ยังเป็น CK นะครับ ใช่ไหมคุณยุทธนาเราเวลาเราพูดถึงกลุ่มรับเหมาก่อสร้างผมก็บอกแต่
ครับ
CK CK นะครับ อย่างอัปเดตนะฮะ ตัวของ นี่ ตัวของTOR ออกมานะฮะ TOR เนี่ยของ ออกมาเราของเดิมเนี่ย บอกว่าอยู่ระหว่างดำเนินการแล้วยังอันนี้คือประสบการณ์ของผู้รับเหมานะ อยู่ระหว่างดำเนินการและยังไม่แล้วเสร็จ
ครับ
อันนี้ของเดิม ของใหม่เป็นไงครับ ต้องเสร็จแล้ว มันก็เลยทำให้เซคอนเนี่ย ขุดอุโมงค์เนี่ยงานใต้ดินเนี่ยรถไฟใต้ดินเนี่ย เดิมทีมีแค่ITD กับ CK ฮะ ไอสายสีส้ม TOR เดิมเนี่ย ที่อันนั้นน่ะตอนนั้นสเต็กเข้าประมูลได้เพราะตอนนี้สเต็กเขาทำสายสีส้มฝั่ง ตะวันออกที่ตรงรามคำแหงไปมีนบุรีเนี่ยทำอยู่แต่ยังไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นก็เลยเอาประสบการณ์ตรงนี้มายื่นไม่ทันนะครับมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าTOR ใหม่ มันกำหนดให้ต้องมีประสบการณ์นะครับสเต็กเนี่ยอยู่ระหว่างก่อสร้างอย่าง เนี่ยณ ตอนเนี้ยอยู่ประมาณ90อ่ะสมมติคืบหน้าหน่อย 90% ก็ยังใช้ประสบการณ์เนี้ยมายื่นไม่ได้เพราะฉะนั้น ประมูลอยากประมูลครั้งนี้ก็ประมูลไม่ได้แต่ BTS เขาไม่เข้าอยู่แล้วนะเพราะว่า
ครับ
มีประเด็นเรื่องฟ้องร้องกันอยู่นะครับ เราก็เลยแบบถ้าเลือกพูดถึงสายสีส้มเนี่ย เราก็ยังคิดว่า CK กับตัวเบมเนี่ยได้เปรียบนะครับ
ยังเลือก CK เด่นที่สุดในกลุ่มเหมือนเดิมเลือกกี่ครั้งก็ยังเป็นเธอ <chuckles> นี่คือที่มาที่ไป
ครับ
<chuckles>
แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราไป
นะ
ดูสเตคอนเนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ นะสเตคอนเนี่ย
ครับ
อย่างที่บอกอันนี้เคยพูดกับคุณยุทธนาไปแล้วว่า
ครับ
ตัว backlog เขาสูง แล้วด้วยก้อนขึ้นของ
ใช่ใช่
backlog 5-6% เนี่ยถ้าเจอ วัสดุก่อสร้างพุ่งสูงขึ้นเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นขาดทุนได้นะครับอย่างที่ไปดูราคาเนี่ย
อืม
ราคาเหล็กเนี่ยจริงๆตอนนี้เริ่มลงนะเหล็กจะลงมาแต่ราคาอะไรขึ้น ปูนขึ้นครับ ทำไมถึงขึ้นโอ้เราไปดูราคาถ่านหินของบ้านปูเลยครับ ราคาถ่านหินบ้านปูนเป็นไงฮะมันขึ้นไงเพราะพวกนี้ ใช้ต้นทุนมัน 30% ได้ไหมฮะ ในการผลิตมันต้องไปเผา
อืม
นะ เพราะนั้นกลายว่าปูนขึ้นเหล็กลงปูนขึ้นนะก็เป็นความเสี่ยงที่ต้องระวังเหมือนกันโดยเฉพาะ
ครับ
ผู้รับเหมาที่มี backlog สูงๆนะครับ อย่างสเตคอนอีกอันนึงเนี่ย น่าสนใจมากอันนี้อ่ะบางคนอาจจะไม่ได้พูดถึง โครงการอุโมงค์ระบายน้ำที่จำได้ว่าคุณชัชชาติไปตรวจ อยู่ช่วงหนึ่ง
เมื่อ 2อาทิตย์ก่อนที่ตรงหนองบึงหนองบอนติดสวนหลวงร9
ได้ ตรวจแป๊บเดียวน้ำท่วมกรุงเทพเลยฝนตกหนัก นะมี คน มองว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่า ตรงเนี้ยไอ้พอโครงการเนี้ยมันทรุดตัวลงมามันปิดทางน้ำนะทำให้ระบายได้ ไม่ดีเท่า ปีก่อนๆนะครับโครงการเนี้ย
อืม
มันมีการโครงสร้างเนี่ยพังมาช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วถ้าเราไปดูเนี่ยเซ็กเป็นผู้รับเหมาครับ มูลค่า 4.9 พันล้านบาทเริ่ม 13 2016
อืม
นะ ต้องเสร็จกุมภา <laughs> กุมภาเป็นไงพังลงมา แต่ว่า พอพังมาแน่นอนมันเสร็จไม่ทันแล้วตอนนั้นคุณชัชชาติก็บอกว่าต้องไปอะไรนะ ต้องปรับผู้รับเหมาเพราะสร้างเสร็จไม่ทันแต่ว่า โอเคเรื่องค่าปรับอาจจะไม่จำเป็นนะเพราะว่าอะไรครับ ว่า ค่าปรับเนี่ย รัฐบาลเนี่ยขอให้ยกเว้นนะครับเพราะว่าพอใช้พรกฉุกเฉิน
อืม
ตอนโควิดตั้งแต่ปี 2020 เนี่ย ถ้านับตรงนั้นยกเว้นมาจนถึงปัจจุบันยังมีพรกต่อด้วย
ครับ
ก็ยังมีเวลา บวกไปต่อจากกุมภาไปอีก 24 เดือนเป็นอย่างน้อย
อืม
นะเพราะนั้นไอ้เรื่องค่าปรับความล่าช้าไม่น่ามีปัญหาแต่ที่กลัวคืออะไรครับ cost overrun คือ budget มันทำไม่ต้องจ้างแรงงานต้องจบ ไปในกุมภานี้ <laughs> มันเลยไปอีก2ปีเนี่ยมันน่าจะมีปัญหานี้
อืม
cost overrun เพราะนั้นเราก็เลยบอก
อืม
เจคอนเราก็เลยยัง เหมือนเดิมถือแล้วก็
ครับ
13.5 แล้วยังชอบเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ยังแนะนำแค่ถือสเต็กซิโนไทยเป้าพื้นฐาน 13.50 บาทปลายปีนี้ถูกต้องนะครับพี่ดี้
ใช่ครับผม
upside จำกัด backlog สูงแต่ margin หรือกำไรต่ำ แล้วก็มีความเสี่ยงจากต้นทุนที่มันจะเพิ่มสูงขึ้นถ้าจะต้องดำเนินการให้เสร็จตามเป้าหมายสำหรับโครงการอุโมงค์ระบายน้ำหนองบอน
อืม
ไม่ใช่อยู่ในยะที่ค่าปรับไม่ใช่แต่ต้นทุนมันจะบานเพราะว่ามันสร้างเสร็จช้ากว่ากำหนด เลยแนะนำแค่ถือสเต็กซิโนไทยเป้าปลายปี 13.50 บาทส่วนแชมป์เป็น CK ช.การช่างนะครับแชมป์คือ CK ช.การช่างเป้าพื้นฐานปลายปีนี้
ครับ
23.80 บาทถูกต้องนะครับพี่เอดีครับ
แต่ใครแบบม้ามืดก็มีเหมือนกัน ซิโก้นะครับนะ
พี่ ซีฟโก้อ่ะเห็น มีบทวิเคราะห์บางอันคาดการณ์ว่า งบไตรมาส 2จะไม่สวยไม่ใช่เหรอพี่ซีฟโก้อ่ะ
นี่ไง2อาจจะขาดทุน
โอ้ไม่ใช่ไม่สวยนะจะขาดทุนด้วย
<laughs> ใช่ครับขาดทุนก็คือเขามีปัญหาตั้งแต่ดั้งเดิมเลยคือแบบ ช่วงที่ผ่านมาคือแรงงานขาดแรงงานนะทำให้ utilize ได้ไม่เต็มที่ นะครับแล้วก็ ตลาด งานไม่ค่อยมีก็เลยแบบ งานที่ได้มาก็เลยต้องแบบ ความเป็นจริงต่ำกว่าในอดีตนะ แต่เกิดใครอยากเป็นม้ามืดอยากเบสนะก็เป็นตัวรองลงมานะครับว่า
อืม
มันน่าจะเป็น bottom แล้วมันน่าจะฟื้นตัวว่าตอนนี้เราพอเราเปิดเมืองเราก็ได้แรงงานกลับมานะครับแล้วก็ งานเดินหน้าเนี่ยมีงานใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็น่าจะดึงเรื่องของ backlog ขึ้นมาแล้วก็รายได้กำไรกลับขึ้นมาได้นะครับ
โอ้โตอีกทีต้องลุ้นปีหน้า
แต่ก็ อันนี้มันก็ต้องลุ้นตัวนี้ไง <laughs> สายสีส้มซึ่งสายสีส้มเนี่ยล่าสุดก็เป็นอะไรนะ ตัวของ อันนี้อาจจะต้องเก็งกำไรเร็วหน่อยนะถ้าเกิดจะไป bet นะครับเพราะว่า มันจะอิงกับเรื่องงานใหม่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
อย่าง CK เขามีชัวร์อยู่แล้วก็ได้ ไม่ได้สายสีส้มของที่มีตัวของ เขื่อนหลวงพระบางนะรออยู่นะครับนั่นก็เยอะเกือบแสนล้านนะครับงาน
ครับ
สร้างไป8 ปีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอันนี้สายสีส้มไม่เดินหน้าอันนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะเพราะว่า จริงๆเนี่ยมันยังเป็นประเด็นที่ overhang อยู่ว่า ก็เปิด ซองให้ยื่นเอกสารตั้งแต่27 กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว นะ แต่ว่าทางBTS เขาไปฟ้องร้องขอศาลคุ้มครอง อาจต้องรอถ้าศาล คุ้มครองก็ไม่ต้องเข้านะครับแสดงว่ายังเปิดประมูลเดินหน้าต่อไม่ได้แต่ถ้าเกิดศาลบอกเดินหน้าต่อได้ ไม่คุ้มครองให้กับทาง BTS ที่ไปฟ้องเนี่ย
ครับ
ก็น่าสนใจสำหรับตัวนี้นะครับ
ครับแนะนำซื้อซีฟโก้เสาเข็มเจาะนะครับ
ครับ
เป้าปลายปีนี้ 4.40 บาทแนะนำซื้อแต่ปรับเป้าพื้นแต่ปรับเป้า target price ลงมานะถูกไหมปรับลงมานะ แล้วก็คาดว่างบไตรมาส 2ที่เตรียมจะคลอดน่าจะขาดทุนด้วยนะสำหรับซิปโก้นะแต่ว่าเป็นมามืดนะมีลุ้นกลับมาโตในปีหน้าก็เอาใจช่วยพี่ณรงค์ทัศนนิพันธ์ด้วยนะครับผู้บริหารซิปโก้นะครับ
ใช่ครับ
พี่เขานิสัยน่ารักมากนะครับ นี่คือรองแชมป์นะครับซิปโก้เป้าปลายปี 4.40 บาทส่วนแชมป์กลุ่มก็เป็น CK ช.การช่างเป้า 23.80 บาทปลายปีเช่นกัน 23.80 บาทยังไม่รวมรถไฟฟ้าสายสีส้มเข้าไปใช่ไหมครับพี่เอ็ดดี้สำหรับ CK
ใช่ครับยังไม่ได้รวมครับ
อ๋อโอเค ไม่รวมนะฮะโอเค นะครับ ไปเมื่อกี้เห็นขึ้น CK Power แตะหน่อยไหมหรือไม่ครับ
พอดีบอกว่างบ CK น่าจะดีผมยังไม่ทำรีวิวไงแต่
โอเคโอเคเก็บไว้ก่อน
งบน่าจะดีเพราะถ้าเกิด CK เนี่ยที่เราทำไว้อ่ะ850ล้านเนี่ย
ครับ
นะครับเจอส่วนแบ่งกำไรมา 30% ก็260กว่าล้านแล้ว ปันผลจากไทยแบบประมาณ230
ครับ
นะเพราะนั้น น่าจะเห็นกำไรไตรมาสนี้ค่อนข้างดีนะลุ้นได้แบบ400-500ล้านได้อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ต้องรอนะยังไม่ได้โทรไปอัปเดต CK
ครับ
ที่ติดมาเพราะว่าจะ มาอ้างอิงเฉยๆ
ครับเอาละนะตกลงครับพี่เอ็ดดี้หุ้นในกลุ่มรับเหมารอบนี้ นะที่ตลาดลุ้นเด้งเนี่ยไม่รู้เด้งสั้นหรือเด้งกลางยาวไปด้วยหรือเปล่าเนี่ยกลุ่มรับเหมา ถือว่าได้โอกาสในการกลับมาอยู่ในโฟกัสของผู้ลงทุนแล้วหรือยังครับพี่เอ็ดดี้
โอ้ต้องลุ้นนี่แหละ <laughs> สายสีส้มนะครับคือ แต่เราชอบ CK ส่วนหนึ่งก็คือที่บอกว่ามันมีต่อไม่ได้สายสีส้มเขาก็ได้งาน สายสีม่วงมาแล้ว2โปรเจกต์
ครับ
ได้งานรางคู่มาแล้ว2โปรเจกต์ แล้วก็ มีโอกาสได้ค่อนข้าง ชัดเจนก็คือเรื่องของหลวงพระบางจะช้าหรือเร็วนะครับ
ครับ
เพราะว่า เตรียมเซ็น PPA ชัดเจนแต่ว่าเรื่องของ สัญญาอะไรคุยกับ ทาง EGAT แล้วนะครับ เพราะนั้น CK ก็เลย Play Safe แล้วก็มี Upside ในขณะที่โดยที่ยังไม่รวมตัวสายสีส้มนะครับที่ ตัวอื่น เนี่ย มันยังต้องลุ้นเรื่องสายสีส้มอยู่นะคือถ้าเกิด เดือนน่าจะรู้ผลในเดือนนี้นะว่าที่ BTS เขาฟ้อง ว่าให้คุ้มครองให้
ครับ
เลื่อนการประมูลสายสีส้มออกไปก่อนเนี้ย นะเพราะว่ามองว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไรก็ว่าไปเพราะว่าของเดิมเขาบอกว่าผิดไง ทีนี้
อืม
ผิดเนี่ยไม่รู้จบหรือยังไง คือถ้าจบแล้วก็ประมูลใหม่ได้ไงนะประเด็นก็คือมันกลายเป็นประเด็นโอเวอร์แฮงถ้าเกิดศาลออกมาบอกว่าเอ้ย
ครับ
มันไม่คุ้มครอง นะเดินหน้าต่อได้เนี่ยโอ้โหก็
ครับ
มาเลยฮะกลุ่มรับเหมานะครับ
ครับ โอเคนะถ้าสายสีส้มยังยืดเยื้อ ยังไม่สามารถดำเนินการตามขั้นตอนต่อได้ CK น่าสนใจที่สุดแต่ถ้าสายสีส้มไฟเขียว ดำเนินการต่อได้ฉลุย ตัวอื่นในกลุ่มก็จะกลับมาน่าสนใจอย่างนั้นใช่ไหมครับพี่เอ็ดดี้
ใช่ครับ คือนอกจาก CK ได้มายังไงก็โอเคอยู่แล้วคือสีส้มเป็นตัวเต็งต่อให้ไม่ได้สีส้มเขาก็จะมีงานอื่น
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีสีส้มเนี่ยตัวอื่นก็จะได้หมดนะ
ครับ นะถ้าจะซื้อ CK ทยอยสะสมได้เลยไหมหรือรอก่อนครับพี่เอ็ดดี้ครับ
ผมว่ารอก่อนก็ได้นะโดยเฉพาะช่วงนี้ <laughs> ก็รอเพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้ สายเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ปัจจัยที่เราจะไปวิเคราะห์ได้ในเรื่องของ คำตัดสินของศาลนะครับรอความชัดเจนจากศาลก็ได้เนี่ยผมว่า
ครับ อ้าวแต่พี่เอ็ดดี้ก็บอกเองว่าราคาเป้าหมายยังไม่ได้รวมโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มไว้ไม่ใช่เหรอหรือว่าเกรงปัจจัยลบในเชิง
อาจจะไม่ต้องรีบ
sentiment
ยังไม่ได้รวมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูเนี่ยราคามันตรงนี้มันก็ใกล้เหมือนกันใก
อืม
ล้ ราคาเป้าหมายของเรานะครับเพราะฉะนั้นเข้าตรงนี้เนี่ยเกิด ไม่ได้ ความชัดเจนสายสีส้มยังไม่มีอาจเลื่อนออกไปศาลคุ้มครองเนี่ยมันก็อาจจะมีการปรับฐานลงมาได้เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ก็อาจจะเจอปัจจัยลบทางจิตวิทยาได้ถ้าเกิดว่าสายสีส้มชะงักถูกไหมแม้ว่าจะไม่ได้รวมไว้ในราคาเป้าหมายพื้นฐานก็ตามคุณแม็กซ์สงสัยว่าทำไมช.การช่างก่อสร้างโครงการหลวงพระบางก่อนเซ็นสัญญากับ
ด้วยเซ็
PPA ครับ
อ๋อมันตรงนั้นเนี่ย
อันนี้ถามลึก
<laughs> ตรงนั้นเป็นเรื่องของการเตรียมพื้นที่นะครับ ไปเตรียมพื้นที่ให้กับทาง CKP จ่ายเงินมานะครับแต่ถามว่าถ้าท้ายสุดมันไม่นั่นจริงๆมันก็กลายเป็น CKP ก็เสียเงินลงทุนไปเปล่าๆเตรียมพื้นที่ทำถนนเข้าโครงการอะไรเงี้ยฮะไปสำรวจไปอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
ครับโอเคนะครับประมาณนี้เอาละครับพี่ดีครับ1นาทีสุดท้ายจะฝากอะไรสำหรับท่านนักลงทุน ในกลุ่มรับเหมาครับซึ่งพี่เอ็ดดี้เคยบอกกับเราว่ากลุ่มรับเหมาเนี่ยไม่เกี่ยวกับงบเท่าไหร่นะ มันเกี่ยวกับข่าวมากกว่าเป็นกลุ่มที่เล่นตามข่าวไม่เกี่ยวกับงบโดยตรงเท่าไหร่ มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับสำหรับกลุ่มรับเหมาเชิญครับพี่เอ็ดดี้
ก็อย่างที่เรียนว่า มันงบเนี่ย ของกลุ่มรับเหมาจะมีความเสี่ยงอย่างนึงถ้าเกิดไปชนเรื่องของ การปิดโปรเจกต์ ถ้าราคาต้นทุนมันเกิน budget ไปกำไรก็อาจจะได้ไม่ได้อย่างที่คิด gross margin ก็จะ drop อะไรเงี้ยมันก็เป็นประเด็นเสี่ยงสำหรับกลุ่มรับเหมาในเวลาประกาศงบที นะครับก็เลยแล้วปกติเนี่ยเวลาหุ้นรับเหมาเนี่ยปรับตัวขึ้นดีเนี่ยจะเป็นช่วงที่แบบลุ้นเรื่องโครงการประมูลนะครับเพราะนั้น พอเวลาประกาศงบส่วนใหญ่ผมไม่แนะนำให้เข้าซื้อเท่าไหร่สำหรับกลุ่มรับเหมาอาจจะรอเรื่องความชัดเจนเรื่องของการประมูลใหม่ๆน่าจะเป็นประเด็น เก็งกำไรในกลุ่มนี้เป็นหลักมากกว่าครับผม
ครับถ้าระหว่างนี้มีการประกาศปรับขึ้นค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำ รับเหมาจะโดนหมัดเข้าท้องน้อยจนจุกไหม
ก็มีบ้างนะครับเพราะว่ามันคอสมันขึ้นแน่นอนทีนี้มันต้องไปดูว่า
ครับ
ใครกระทบมากกระทบน้อย ซึ่งผมก็ยังมองสเตคอนกระทบเยอะสุดอยู่แล้วเพราะ backlog เยอะส่วนกลุ่มเสาเข็มเนี่ยก็มีบ้างนะครับแต่ว่าเสาเข็มเนี่ยงานเขาเสร็จเร็วนะครับ สั้นๆไม่เกินปีเป็นส่วนใหญ่ มันก็เลยปรับตัวได้เร็วนะครับ
ครับมาเร็วเค็มไว
CK ก็มีอาจจะกระทบเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอก
ครับ
backlog มันน้อยกว่า นะครับ พอได้งานใหม่เข้ามามันคำนวณเรื่องค่าแรงที่เพิ่มขึ้นเข้าไปได้ก็ไม่น่าจะมีประเด็น
ครับ
เท่าไหร่
ครับ
ครับ
Money Plus ออนไลน์หลักสูตรที่ 10 ครับ Money Plus ออนไลน์ 010 เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์นครับท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์ค้ำชูให้เกียรตินะครับมาให้ความรู้ให้กลยุทธ์ ในการเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์นครับ Money Plus ออนไลน์ 0 รอบสดในวันที่ 9 และวันที่ 16 สิงหาคมทุ่มหนึ่งแล้วตามด้วย Q&A สดอีก 2 รอบครับ นะแล้วก็จำนวนจำกัดจริงๆเพราะเราอยากให้นะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับคนที่สนใจตั้งใจแล้วเห็นว่านี่คือจังหวะและโอกาสที่เหมาะสมมากที่สุดในการทำกำไรในช่วงตลาดยูเทิร์นกลยุทธ์ทั้ง การเล่นเก็งสั้นๆและการหาหุ้นยูเทิร์นเพื่อเอาไว้ลงทุนระยะกลางยาวด้วย นะเจาะลึกมากๆและเหมาะสมกับสถานการณ์มากที่สุดนะครับสนใจเชิญครับสำรองที่นั่งด่วนครับ ช่องทางเดิมช่องทางเดียว Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจเชิญได้เลย